หูย คนหล่อ น้องโฟร์ทณัฐวรรธน์มอบเพลงแพ้ทางให้กับพี่ลิซ่า ล่าสุดทางช่อง YouTube Flex Connect ในช่วง Flex Talk ซึ่งเป็นรายการ Live Talk ที่ฮิตที่สุดและก็ติดเทรนด์มากที่สุด เป็นสถานีวิทยุนั่นเองนะคะ ในเทปล่าสุดเขาได้มีการพูดคุยกับน้องโฟร์ทณัฐวรรธน์เป็นศิลปินรายล่าสุดค่ะ จาก Riser Music น้องได้ร้องเพลงแพ้ทางของลาบานูนมอบให้กับพี่ลิซ่าด้วยค่ะ และก็ร้องเพราะซะด้วยนะ แพ้ทางพี่ลิซ่าละสิพี่พี่บลิงลิลลี่ก็บอกว่าพี่ก็แพ้ทางหนูค่ะ เพราะว่าหล่อมาก
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กิน
แฟนคลับพอได้เห็นแบบนั้นก็ได้เข้ามาฝากเนื้อฝากตัวกันยกใหญ่เลยบอกว่าฝากเอ็นดูน้องโฟร์ทด้วยนะคะ น้องมีพี่ลิซ่าเป็นไอดอลด้านการเป็นศิลปินเลยค่ะ และก็ตอนนี้น้องกำลังมีผลงานเพลงเดบิวต์ในฐานะศิลปิน ชื่อเพลงเทคะแนนนั่นเองฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
เมตตาเลือกฉันได้ไหมก็จะคอยตามใจ Always.
ซึ่งน้องค่ะเป็นเมนพี่ลิซ่าจริงๆนะคะ ไม่ใช่คอนเทนต์เพราะว่าเคยเล่าว่าเคยไปดูคอนพี่ลิซ่ากับเพื่อนด้วย ก็คือตาม2คลิปนี้ค่ะ เมื่อปีที่แล้วแล้วน้องก็บอกอยากให้ไอดอลเกาหลีมา featuring ด้วย ก็คือพี่ลิซ่ากับมินจี อยากให้ร้องเพลงไทยน่าจะน่ารักดี
มีพี่ลิซ่า BLACKPINK
แบล็คพิงค์
แล้วก็มีมินจี NewJeans
อ๋อนิวจีน
ชอบ
ส่วนอีกคลิปก็ถามว่ามาเกาหลีนึกถึงอะไรน้องก็บอกว่าพี่ลิซ่า
อ่าใช่ครับ นึกถึงพี่ลิซ่า อลิซ่า
ปีนี้ล่าสุดได้ร้องเพลงให้พี่ลิซ่าแล้วนะคะ ซึ่งน้องโฟร์ทก็เรียกได้ว่าติดตามพี่ลิซ่ามานานแล้วล่ะ ประวัติหนุ่มคนนี้ไม่ธรรมดานะคะ น้องโฟร์ทณัฐวัฒน์จิโรจน์ที่กูลเกิดวันที่ 18 ตุลาคม 2547 ด้านการศึกษานั้นศึกษาระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนเซนต์คาเบรียล ด้านชีวิตวงการบันเทิงน้องโฟร์ทเริ่มก้าวเข้าสู่วงการจากการชนะเลิศการประกวดในโครงการ Thailand School Star 2019 Presented by Samsung Galaxy A จากนั้นก็มีโอกาสได้เซ็นเป็นนักแสดงในสังกัด GMMTV ในด้านชีวิตส่วนตัวน้องโฟร์ทนั้นเป็นหนุ่มน้อยหน้าตาตี๋ที่ฉายแววหล่อตั้งแต่เรียนมัธยมแล้ว ในที่สำคัญเป็นขวัญใจของสาวๆในโรงเรียนมากเวอร์ น้องโฟร์ทเป็นคนที่สนุกสนานเฮฮาพูดเก่ง และก็เป็นคนที่กล้าแสดงออกมากๆ ล่าสุดนี้ก็ฝากเอ็นดูน้องด้วยนะคะ น้องมีพี่ลิซ่าเป็นไอดอล
Know just what you want. With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string.